สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้ผมจะพาเข้ามาอัปเดตทุเรียนแปลงนี้ที่มันเค็มปุ๋ยทางใบนะครับเค็มปุ๋ยทางใบเผื่อหลาย ๆ ท่านจำได้เนาะ แปลงนี้ที่ผมเคยทำวิดีโอไปที่เล่าให้ฟังว่ามันเค็มปุ๋ยทางใบนะครับเค็มปุ๋ยทางใบแล้วทีนี้ผมก็เข้ามาฟื้นต้นให้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเลย ตอนนี้ถือว่า เป็นที่น่าพอใจนะครับ เป็นที่น่าพอใจยอดนี่ครับ มาเต็มเลย เนี่ยออกเต็มเลยนะครับ เต็มเลย ยอดเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวใบพวกนี้ก็จะร่วงลงมานะก็จะร่วงนะครับ ใบพวกนี้ก็จะร่วงเผื่อท่านไหนที่ เป็นอยู่นะครับ ดูยอดออกมานี่คือสมบูรณ์มากยอดสวยมากนะครับ คือ แปลงเนี้ย ผมมีการใช้ธาตุอาหารรองเสริมเข้าฉีด ที่พื้นดิน ผมไม่ได้ฉีดที่ใบนะครับ เพราะว่าใบเขามันไม่ไหวแล้วนะครับ ใบมันไม่ไหวแล้ว ผมก็เลย เอาธาตุอาหารรองเสริมเนี่ยฉีดลงที่ดินเลยนะครับ ฉีดลงที่ดินเลย แล้วก็งดปุ๋ยทางใบ งดปุ๋ยทางดินที่เป็นปุ๋ยเม็ดนะครับ ฉีดแค่ธาตุอาหารรองเสริม ลงที่ดินนะครับ ย้ำว่าลงที่ดิน ฉีดลงที่ดินดูยอดที่เขาได้มานะครับ ฉีดลงดินมันก็ได้กินเหมือนกันนะครับ นี่ โอ้ ยอดสวยนะครับนี่มาใหม่เห็นไหมครับ ใบเก่าคือร่วงลงไปหมดเลยนะครับ ได้ใบใหม่มาแล้ว ใบชุดใหม่ออกมาเนี่ยก็จะไม่สวยนะครับ ก็จะเล็กๆอย่างเงี้ย เพราะว่า คือใบที่มีกำลังหลักในการเลี้ยงเนี่ย มันร่วงหมดมันเสียหายหมดนะครับ ได้ใบใหม่ไปเดี๋ยวไปดูต้นอื่นเรื่อยๆเลยนะครับ เผื่อใครที่ เจออาการเค็มปุ๋ยแบบนี้อยู่นะครับ ไป ดูยอดที่เขาได้ใหม่มา ก็อาจจะหาพวกธาตุอาหารรองเสริม นะครับธาตุอาหารรองเสริมฉีดที่ดินเลยนะครับ ฉีดลงที่บริเวณดินเลย เอาแค่นั้นนะครับ ให้เขากินเป็นเหมือน อาหารเสริมบางๆนะครับ ฉีดลงที่ดิน บางๆเพื่อให้เขา พยุงต้นได้นะครับ งดปุ๋ยทางดิน งดปุ๋ยทางใบที่เป็นปุ๋ยสูตรธาตุอาหารหลักนะครับ เดี๋ยวรอใบชุดนี้มันแก่ตัวก่อนเราค่อยใส่ปุ๋ยอีกทีนึงนะครับ ซึ่งเป็นปุ๋ย อ่อนๆอีกเช่นเคยก็คือ633 อินทรีย์เคมีนะครับ นี่ เดี๋ยวรอใบตัวนี้นะครับกางออกมาสักหน่อยนึงนะครับ เป็นใบเพสลาดเนี่ย ผมก็จะมีการให้ปุ๋ยทางดิน เล็กน้อยนะครับ ประมาณอุ้งมือเล็กๆ ก็คือปุ๋ยอินทรีย์เคมี 6-3-3 นะครับ คือแนวทางในการแก้ไขเนี่ยในเรื่องของทุเรียนเค็มปุ๋ยเนี่ย คือเราทำอะไรกับเขาได้ไม่มาก นอกเสียจากนะครับ พยุงต้นโดยการให้น้ำแล้วก็ เหมือน เสิร์ฟอาหารเล็กๆน้อยๆให้เขาได้กินนะครับ ก็คือพวกธาตุรองเสริมนั่นแหละ ปุ๋ยธาตุหลักก็ใส่ได้เผื่อใครอยากใส่ก็คืออินทรีย์เคมี 6-3-3 นั่นแหละครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอให้ใบที่มันเสียหายร่วงก่อนเนาะ ร่วงเสร็จแล้วได้ใบใหม่มาเมื่อไหร่เนี่ยใบในลักษณะนี้เราค่อยมาใส่ปุ๋ยเขา เผื่อใครหาไม่ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ให้นะครับ ทั้งปุ๋ยอินทรีย์เคมีแล้วก็ธาตุอาหารรองเสริมนะครับธาตุอาหารรองเสริมเนี่ยเอามาฉีดที่ดินนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีเอามาใส่ตอนที่เขาได้ใบใหม่มา หลังจากที่มันเค็มปุ๋ยผ่านมานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ส่วนธาตุอาหารรองเสริมหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าเป็นตัวไหน ก็ผมเชื่อว่าหลายท่านเคยสั่งจากผมไปนั่นก็คือตัวเดียวกันเลยนะครับ ตัวนั้นแหละเอาฉีดลงที่ดินเลยนะครับ ใครที่เป็น FC เดิมนะครับ หรือท่านที่เข้ามารับชมใหม่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ให้นะครับ ดูใบ นะครับได้ใหม่มา ก็จะไม่สวยยอดก็จะสั้นๆแบบนี้นะครับ สั้นๆแบบนี้แหละ เพราะว่าใบที่เป็นกำลังหลักเนี่ยในการส่งอาหารปรุงอาหารขึ้นมาเลี้ยงยอดเนี่ย มันพังมันเสียหายพูดง่ายๆเลยนะครับ มันพังมันเสียหาย มันก็เลยได้กินอาหารแต่ใบเดิม ที่เขาดูดกลับคืนไปแล้วก็อาหารที่อยู่บนต้นที่ค้างต้นอยู่ แล้วก็ระบบราก ดูดขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าใบเนี่ยถ้าเกิดคายน้ำไม่ได้ รากก็เอาน้ำขึ้นมาไม่ได้ เอาอาหารขึ้นมาไม่ได้นะครับ ก็โอเคอยู่นะครับนี่ใบใหม่มาแล้ว นี่เป็นสัญญาณที่ดีมากเลยนะครับ ดีมากเลยนี่คือฟื้นแล้วแหละ ผมพูดได้เลยว่าคือฟื้นแล้ว นี่คือฟื้นแล้วนะครับ แต่จะไม่สวยเท่าที่ควร ก็เดี๋ยว รอใบเขาเนี่ย ชุดเนี้ย แก่นะครับ ใบชุดถัดไปก็จะสวยขึ้น เพราะว่าใบชุดนี้ก็จะมาเป็นกำลังหลักในการเลี้ยงใบชุดถัดไป ก็โดยรวมๆแล้วถือว่าฟื้น หมดแล้วนะครับ ฟื้นหมดแล้วล่ะ ยอดก็เริ่มมานะครับ บางต้นก็ ยังไม่กระดิก ก็ไม่เป็นไรนะครับ มันอาจจะโทรมหนัก นะครับ ใบเป็นอย่างเงี้ย นี่คือเขาร่วงไปเยอะแล้วนะครับร่วงเมื่อก่อนใบก็เต็มนี่นะครับ ก็ไหม้แบบนี้แล้วก็ร่วงลงไปร่วงลงไปนะครับ ดูใบที่พื้น เต็มหมดเลย คือผมอยากจะบอกท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับ เมื่อทุเรียนเราเค็มปุ๋ยเมื่อไหร่ ดูว่าเค็มปุ๋ยเมื่อไหร่ อาการของการเค็มปุ๋ยก็คือใบเนี่ย ขอบใบจะไหม้อ่ะเดี๋ยวพาไปดูต้นบางต้นที่ใบมันยังไม่ร่วงเนาะ ที่ใบมันยังไม่ร่วงเดี๋ยวผมพาไปดูว่าลักษณะของอาการเค็มปุ๋ยเป็นอย่างไร ทั้งเค็มปุ๋ยทางดินทั้งทางใบนะครับ อาการจะคล้ายๆกันนี่แหละ คือเมื่อรู้แล้วว่ามันเค็มปุ๋ยเสร็จแล้วเนี่ยก็คือหยุดเลย หยุดเรื่องการให้ปุ๋ย ทางดิน แล้วก็ทางใบนะครับ แต่มันก็ยังสามารถให้ได้อยู่เล็กๆน้อยๆก็คือธาตุรองเสริม นะครับ ผสมน้ำบางๆ ฉีดลงที่ดินนะครับ ไม่ได้ให้เขากินโดยตรงผ่านทางใบแล้วนะ ฉีดลงที่ดินนะครับ เพราะว่าธาตุอาหารหลักที่เราใส่ไปที่มันเค็มเนี่ย มันยังเหลือเยอะอยู่ เราแค่เสริมธาตุอาหารรองเสริมเข้าไป นะครับ เสริมเข้าไปเพื่อให้กระบวนการเคลื่อนย้ายของธาตุอาหารเนี่ยมันสมบูรณ์ เนี่ยใบก็จะเป็นอย่างนี้ นี่คือการเค็มปุ๋ย อันนี้เกิดจากการเค็มปุ๋ยที่เอามาฉีดทางใบนะครับนี่เอามาฉีดทางใบพอเราฉีดไปแล้วตรงเนี้ยเกิดความเค็ม เราฉีดไปเกิดความเค็มนะเป็นกรดเป็นอะไรใบก็ไหม้ไปนะครับคายน้ำไม่ได้ก็ปากใบอักเสบ เชื้อราก็เข้าทำลายต่อ อย่างนี้นะครับ นี่ แต่นี้ก็หายหมดแล้วแหละนะครับหายหมดแล้วได้ยอดใหม่ออกมากันหมดแล้วนะครับนี่ ได้ยอดใหม่กันออกมาหมดแล้ว ก็เหลือแต่ใบเก่าที่มันพังสลัดลงไปเดี๋ยวก็จะมีแต่ความสวยความงามขึ้นมาแล้วทีนี้ ก็อยู่ที่เราดูแลต่อแล้วนะครับว่าจะ ดูแลต่อยังไง พยายามทำอย่าให้มันเค็มปุ๋ยกลับมาอีกนะครับ เรื่องการใส่ปุ๋ยก็อย่าใส่บ่อยจนเกินไป นะครับอย่าใส่บ่อยจนเกินไปเดือนละ1 ครั้งเนี่ยผมว่าเพียงพอแล้ว ต่อทุเรียนต้นเล็กๆแบบนี้นะครับเดือนละครั้งเนี่ยเพียงพอ เดือนหนึ่งก็ประมาณอุ้งมือกำมือเต็มๆอย่างเงี้ยนะครับประมาณสัก2 กำมือ เอาอินทรีย์เคมี633นี่แหละต้นเล็กๆแบบนี้นะครับปลอดภัยแล้ว ปลอดภัยแล้วนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่ได้รับ อาหารนะครับมันได้กินนะครับได้กินเพราะว่าอาหารเดิมจากดินเดิมมันก็พอมีอยู่นะครับ เขาไม่ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรที่จะต้องกินปุ๋ยแบบทุก15 วัน พอนึกออกไหมครับทุก7 วันอย่างเงี้ย มันต้นแค่นี้เอง ครับต้นแค่นี้เองหรือแม้แต่ต้นโตขนาดนี้ มันก็ไม่ได้กินปุ๋ยเยอะขนาดที่เราจะต้องใส่แบบ โอ้โหทุก7 วันทุก10 วันแบบต้นหนึ่งใส่เป็น10 กำมืออย่างเงี้ยนะครับ5 กำมืออย่างเงี้ย ก็ให้เล็กๆน้อยๆนะครับ คลิปนี้ก็พามาดูการเปลี่ยนแปลงเฉยๆนะครับ หลังจากที่ฉีดธาตุอาหารรองเสริมลงทางดิน แล้วก็มีการฉีดยาฆ่าหญ้าบริเวณรอบโคนด้วยนะครับ รอบโคนด้วย รอบโคนด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำให้ระบบรากเขาเดินง่ายเนาะ หญ้าตาย รากหญ้าก็เน่า ดินก็โปร่งนะครับ รากทุเรียนก็เดินดี เปรียบเสมือนการพรวนดินไปในตัวนะ ก็จะพามาดูการเปลี่ยนแปลงเนี่ยครับ หลังจากที่ทำไปได้ 3 สัปดาห์ 2-3 สัปดาห์นะครับ นี่เห็นไหม ดูยอดออกมา เนี่ยคือยอดที่สมบูรณ์แล้วนะ สวยแล้วเนี่ย ยอดสวยอยู่นะ โอเคครับ ยังไงก็วันนี้ผมก็ฝากวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับ วิดีโอหน้าผมจะเข้าไปที่สวนคุณตาไทยนะครับ เผื่อใครจำได้เนาะ ที่ปลูกทุเรียนต้นโตนะครับ ต้นละ 2,000 นะครับ ต้นละ 2,000 เดี๋ยวจะพาเข้าไปจัดการแล้วก็เข้าไปช่วยคุณตาเขานะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอเข้ามาให้ดูนะครับ ว่าขั้นตอนที่ผมมาไปฟื้นต้น ไปทำอย่างไรบ้างนะครับ ไปจัดการวางเรื่องระบบน้ำใหม่ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผมนะครับ ที่เป็น FC ผมที่คอยคอมเมนต์ที่คอยให้กำลังใจนะครับ เอาไว้มีโอกาสผมจะทำวิดีโอลงมาอีกนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ